เอาละพวกเรามาเล่นเกม Boxy Boo กันดีกว่า ใครก็ได้ช่วยฉันที เขาบอกว่าให้รวบรวมชิ้นส่วนน่าจะเหมือนเนื้อเรื่องนะในเกมเลย โอเค แต่ว่าในนี้คือ Roblox นะ เรามาเล่นกับคุณยายแกรนนี่ แล้วก็ครู Baldi แล้วก็เหล่าเพื่อนๆนะ นี่พวกเราตามหาจิ๊กซอว์เร็วตัวอักษร เออเริ่มจากตรงไหนดีอะไปตรงนี้ก่อนมะ ดูเหมือนว่าจะมีคนไปแล้วนี่ไง ฉันเจอแล้ว เรียบร้อย โอเค สามารถปิดไฟฉายได้แล้วก็ถืออันนี้ได้ แต่ว่าเราต้องเป็นคนซ่อนนี่ไงครู Baldi เรียบร้อย หยิบได้แล้ว เหลือคุณยายแกรนนี่ เออตรงนี้ไม่มี แสดงว่าอยู่ฝั่งโน้นหรือเปล่าแกรนนี่มาเร็ว นี่ไง คุณยายแกรนนี่อยู่หน้าทางออกโรงงานเลย Poppy Playtime แล้วก็ได้สามตัวอักษรแล้ว แล้วเราก็เอาไปเรียงกัน เอาพวกนายทำอะไรอะ่ะ โอ้โห นั่นมัน Mommy Long Legs นี่นา มันดักหน้าตรงนี้เลยอะ่ะ ต้องมีคนเสี่ยงแล้วได้ไงมีคนไปแล้วฟื้บไปต่อ โอเค แล้วก็วางตรงนี้ เรียบร้อยระวังมัมมี่ อ่ะ เราเก็บได้ คุณยาย โอ้ ไม่ครู Baldi โดนไปแล้ว เรียบร้อย Mommy Long Legs กำลังไล่ล่าอยู่เฮ้ยตรงนี้ก็มีตัวอักษร โอเค เราเก็บไว้หือบอบบี้ ไม่นะ โอเค มาทางนี้มันต้องเป็น Boxy Boo นี่นา หรือว่าเริ่มแรกมันจะเป็นตัวนี้ก่อน โอเค เราลองก่อนละกัน อ่ะ เก็บตัวอักษรได้แล้ว แล้วก็อุ้ยตรงนี้ก็มี เราต้องออกไปคุณยายทางนี้ ฝั่งนี้มี นี่ไง ตัว C แล้วเราก็เอาไปวางที่เดิม ตอนนี้เวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ โอ้ มีคนล่อให้อยู่ โอเคเลย ต้องเก็บได้เอ่อยี่สิบห้าชิ้นส่วนกล่องสะสม คุณยายมาทางนี้ ห้องเก็บของตรงนี้มีอยู่อันนึง ฉันเอาไปวางดีกว่า คุณยายระวัง Mommy Long Legs วิ่งมา เก็บกล่องก่อนฟุบโอเค แล้วเราก็ออกมาทางนี้ต้องให้ได้ยี่สิบห้า นี่จะตัดตะไปดอเต็มเลยข้างล่าง เยี่ยมมากคุณยายแกรนนี่ เราต้องรีบเก็บไปอันสุดก่อนดีกว่าตัว A โอเค แล้วเราก็วิ่งไป เหลือตัวนี้อันนึง รีบขึ้นไปแล้วพวกเรา โอ้อันตรายสุดๆไปเลยที่นี่เนี่ย โรงงานแห่งนี้มีคนล่อให้เราอยู่นะครับ เจ้า Mommy Long Legs ไม่สนใจเราเอาสนใจแล้วโอ้โอ้ยไม่นะมันจะกินฉันช่วยด้วย อย่าเจ้า Mommy Long Legs ไปหาคุณยายนู่นไป อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไปฝั่งนู้นดีกว่า เราต้องมาทางนี้นะครับ ดีนะยังไม่เจอ Boxy Boo เนี่ยเออกระโดดไม่ได้ กด spacebar ไม่ได้ด้วยเออตรงนี้มีห้องทะลุไปอีกที่หนึ่งฝั่งนี้มีไหมอ่ะมีตัว D อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะใส่ถุงมือได้ไหมเนี่ย โอ้ทางไหนทางนี้โอเค เหมือนเจ้าแบบว่า Mommy Long Legs จะอยู่แต่ห้องนี้นะครับเนี่ยเจ้ามัมมี่อยู่แต่ห้องนี้อย่างเดียวเลย ไม่ไปไหนเลยนะครับ หรือว่าอาจจะติด bug ก็ไม่รู้ อาจจะต้องให้เป็น player เล่นนะครับ อันนี้เป็น bot ตรงนี้หมดแล้วอ่าตัว D นะครับ นี่ได้มาเรียบร้อย สิบแปด กล่อง อันนี้ก็จะเป็นอันที่ สิบเก้า ว้าว แกดี้ระวัง แย่แล้วพวกเราช่วยกันล่อเร็วฟึบมาตรงนี้ แล้วเราก็วาง ยี่สิบ แล้วขาดอีก ห้ากล่อง ห้ากล่องตรงนี้มีไหมแกรนี่ แกทำไมฉันหาไม่เจอเลยเนี่ยตรงนี้ แกนี่ตรงนี้น่าจะหมดแล้วมั้ง เออฉันดูตามซอกดีกว่า หลังถังขยะไม่มี ฝั่งนี้มีไหมไม่มีหมดแล้วฟึบฟึบตรงนี้ด้านหลังไม่มีเลย โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง ตรงนี้เข้าไปได้ไหมเฮ้ยเข้ามาได้ด้วย ข้างหลังตรงนี้มีซ่อนไหมไม่มีเลย ปะพวกเราไปกันต่อดีกว่าแล้วเจ้า Mommy Long Legs โอ้โหโผล่มาแล้วเดี๋ยวนะเออฝั่งนี้เราไปเรียบร้อยแล้วนี่นาแกนี่ระวังนะตรงไหนที่ยังไม่ได้ไปประตูนี้เหรอห้องเก็บเอกสารเอานี่ไงเจอแล้วแกนี่เก็บได้เลยนี่ฉันก็เจออีกอันนึงตรงคอมพิวเตอร์ตรงนี้โอ้โหได้คนละอันเลยโอ้โหโอ้โอ้ไม่มันเข้ามามันเข้ามาได้พวกเราวืบหมุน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 วืบวางเรียบร้อยแกนี่ขาดอีกอันเดียวมันออกมาแล้วเออห้องเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้มีอีกเปล่าขอเข้าไปดูหน่อยสิโอ้โหฮาลือโหดสุดๆตรงนี้ไม่มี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 แล้วหมดแล้วหมดแล้วโอเคเรียบร้อยมีใครเจอไหมโอ้ยเดี๋ยว Mommy Long Legs แกนี่โดนไปแล้ว เกมจบแล้วเราชนะเย้แล้วเจ้า Boxy Boo ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวอยากเล่นตัวเนี้ยอยากเจอตัวเนี้ยทำไงอ่ะพวกเรา <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองไปสุ่มดูนะครับว่าเราจะเจอไหม อ่าฮ่าฉันคือ Boxy Boo เป็นปีศาจไล่ล่าต้องรอเวลาใช่ไหมเนี่ยอ่าเมื่อกี้เป็น Mommy Long Legs ไปแล้วนะครับตอนนี้คือ Boxy Boo สนุกแน่ๆพวกเรามาดูกันว่าจะไล่ล่าแกรนนี่กับครู Baldi ได้ไหมฮ่าฮ่าฮ่า เตรียมพร้อมไปเลยพบมาแล้วอ้าวเราอยู่ชั้นใต้ดินนะครับอ่ะเราค่อยๆย่องนะครับอุ้ยดูไปดูมาเจ้า Boxy Boo น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ <laughs> นี่ครับได้บทบาทเป็น Boxy Boo นะครับสุด cute แล้วเดี๋ยวนะเราสามารถที่จะวางกับดักได้เดี๋ยวนะเราวางตรงนี้ได้ไหมดักทางไว้ปุ๊บอ่า ดักไว้นะครับดักได้ด้วยแล้วถ้าเกิดมีใครโผล่มาแล้วก็ชแวบเลยเราเห็นแล้วคุณยายแกรนนี่แล้วเหล่าเพื่อนๆอยู่ตรงนั้นเตรียมตัวใครเดินมาทางนี้โดนแน่นอนเราซ่อนอยู่ตรงนี้ดีกว่าดูดูท่าดูดูดูท่า Boxy Boo โอ้โห โอ้ท่าสุดยอดมากๆนี่ครับท่าแอบสุดยอดดูเหมือนว่าจะไปกันหมดแล้วเราค่อยไล่ล่าทีละคนดีกว่าเริ่มจากไปทางขวาแจ็คพอตจ้าเอ๋ขมือบเรียบร้อยฮ่าฮ่าเสร็จฉันละตรงนี้ห้องนี้ไม่มีคนโอเคเราไปตรงกลางนั่นไงเจ้าคุณยายแกรนนี่แล้วเหล่าเพื่อนๆอยู่ตรงกลางมาเจอฉันหน่อยขมือบเออเอ้าโอ้ไปได้ไงเนี่ย <laughs> รอดได้ไง เออขอขมือบหน่อยสวัสดีฉันคือ Boxy Boo เดี๋ยวนี่จะไปไหนจะไปไหนเล่านี่ฉันอยู่นี่อ๋อเจอแกนี่แล้วเงี้เจ้า Boxy Boo ต่อตอปิโด โอ้เจอครู Baldi ด้วยไม่ทันหรอกยังไงฉันก็จะนี่แหละดักไว้เรียบร้อยโดนแน่นอนเจ้าคุณยายแกรนนี่ไปไหนเอ๋เจ้าต่อตอปิโดมันมาแล้ว Boxy Boo น้อยไปไหนล่ะฉันติดประตู วืบมาโดนแน่คุณยายแกรนดี้อยู่ไหนเอ่ยเมื่อก่อนเนี่ยคุณยายแกรนดี้จะแบบว่า where are you แต่ว่าฉันน่ะจะ where are you แทน where are you อยู่ไหนคุณยายแกรนดี้มาเล่นกันเถอะฉันคือกล่องดนตรีที่สนุกสุดๆไปเลยคุณยายแอบไม่พ้นหรอกเพราะฉันน่ะมีตาที่ออก เก่งจริงก็ขึ้นมาสิแกรนดี้มันกระโดดไม่ได้อ่ะนี่เจ้า Boxy Boo กระโดดไม่ได้เหรอ <laughs> กระโดดไม่ได้อ่ะ โด ไปดีกว่าโอ้ยเดี๋ยวอ่ามาแล้วฉันมาแล้วเราเด็กๆทั้งหลายอ่าโดนแน่ ฝืบครู Baldi ไม่รอดแน่ๆฉันมาแล้วจะไปไหนล่ะอืบฟืบติดกับดักฉันแน่ๆโดนแน่นอนฟืบระยะประชิดเรียบร้อยเขมือบครู Baldi ได้คนแรก เอ๊ะกินครู Baldi ไปได้ยังไงเจ้าต่อตอปิโดเอาโอ้เจอเพื่อนฮัลโหลเอา <laughs> โดนกินไปแล้วฉันไปไล่ล่าคนอื่นต่อดีกว่าตอนนี้เป็นเวลาตีสามเหมาะกับ Boxy Boo มากๆแค่ห้า Boxy Boo จะเขมือบทุกคนอุ๊ยเจอเจอเจอ Boxy Boo มาแล้ว Boxy Boo จะเขมือบดูท่า Boxy Boo <laughs> ดูเดี๋ยววางกับดักก่อน Boxy Boo วางกับดักเรียบร้อยใครเดินมาต้องโดนกับดักนี่วางกับดักไว้สองที่เลยออกมาไม่ได้แน่นอนฮ่าฮ่าติดกับดักละสิอ่ะมาฝั่งนี้ก็ติดนะดักไว้ดักไว้ดักไว้อ้อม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 ไปฝั่งนู้นไหมมาอ้อมมาฝั่งนู้นโดนไหมอ้าวรอดได้ไงอ่ะ <laughs> มีคนรอดนะครับโอ้ Boxy Boo ตอนนี้เหลือกับดักอยู่สี่นะครับนี่แน่ขมือบโอ้บีเจออุ้ยคุณยายเง้ไม่นะเจ้า Boxy Boo โดนแน่คุณยายดูแล้วทำไม Boxy Boo ท่าเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ท่าเป็นอะไรเนี่ย Boxy Boo โอ้แกนี่อย่าหมุนสิฉันเวียนหัวเงี้ยเจ้า Boxy Boo มาพวกเราหนีเร็วโอ้เดี๋ยวจะโอ้ไม่ไล่ละแกนดี้ตัวยุ่งยากมากเลยเจ้าแกนนี่เนี่ยเดี๋ยวนะฉันวางกับดักไว้แต่ไม่มีใครติดเลยเห็นมีคนผ่านมาตรงนี้คนหนึ่งเปิดไฟฉายอยู่อยู่ห้องนี้หรือเปล่าไม่ได้อยู่หรือว่าอยู่อีกห้องหนึ่งโอ้เจอคุณยายเดี๋ยวคุณยายไปไหนแล้วไม่เหลือแกนี่คนเดียวหรือเปล่าตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะครับแต่เราไม่รู้ว่าของเล่นแต่ละคนเก็บได้เท่าไหร่แล้วอ้าวเจอนี่ไงเราย่องไปนะครับฉันคือ Boxy Boo ฉันจะกินงาบเรียบร้อยเป็นของเล่นสุดโหดเหลือคุณยายคุณยายวรนาคไปไหนแล้วเรามาอยู่ตรงกลางแล้วนะครับรู้สึกว่าเพื่อนๆจะไปกันหมดแล้วเพราะว่าฝีมือของฉันในไงฉันว่านะสี่ทิศทางเลยปึ๊บอ่ะหนึ่งแล้วก็มาฝั่งนี้ติดเอาไว้ปึ๊บอ่ะสองอุ้ยแกดี้อืดอืดอืดโดนแน่แกรดี้จะไปไหนล่ะแกรดี้นี่เราต้องดักไว้ตรงนี้ปึ๊บโอเคเหลืออีกอันเดียวอีกอันเดียววางตรงกลางไปเลยเสร็จแน่นอนทีนี้ล่ะนี่เราดักไว้ฟึบแอบแอบอย่างเนียนนี่ไงอุ้ยเนียนเนียนป่ะพวกเรา ดูรับรองคุณยายไม่สามารถที่จะแยกออกได้ว่าไหนของเล่นอันไหนคือฉากนะครับเนียนมะอึ๊บเขมือบเรียบร้อยแง่จะต่อตอปิโดขี้โกงเป็นยังไงล่ะในที่สุดเอ้ายังเหลืออีกเหรอมีคนติดกับดักใช่ไหมเอาไม่ติดอีก <laughs> โอ้เห็นคุณยายโดนเขมือบต่อหน้าต่อตาโดนแน่นอนนี่แน่เอายังเหลืออยู่เหรอน่าจะหมดแล้วมั้งนี่จะเจ็ดโมงเช้าแล้วยังไม่ได้นอนเลยบ็อกซี่ฟึบเหลือใครอ่ะเอาเกมจบแล้วต่อตอปิโดชนะนะครับเย้พวกเรา ขอบคุณมากเจ้า Boxy Boo โอเคทุกคนก็ใครชอบ map นี้นะครับในการไล่ล่านี่ก็เราจะทิ้ง map ไว้ข้างล่างนะก็เล่นกันขำๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย